และนี่คือหนังสยองขวัญที่ผมชอบที่สุดในปี 2023 ครับ
You're never gonna stop.
คือผมมองว่าทุกคนแม่งต้อง คิดแบบนั้นอะ ว่าไอ้มือเนี่ย มันต้องทำอย่างอื่นได้นอกจากจับแล้วแบบมีผีมา ซึ่งไอสัตว์ในหนัง แม่งเสือกทำให้เราเห็นด้วย แต่ไม่ได้แบบว่าทำในเชิงที่แบบเป็น sexual หรืออะไรขนาดนั้นนั่นคือแบบทำเป็นการเล่นๆเหมือนเป็นคนเมายาอะไรเงี้ย ซึ่งแบบแม่งผมตลกมากเลยผมก็คิดแบบเหมือนกับนั่งดูไปแล้วก็มีความคิดสัปดนว่าแบบเหี้ยมือเนี่ยมันทำอย่างอื่นได้แบบวะ ไอ้เหี้ยแม่งในหนังแม่งทำจริงๆสำหรับ Talk to Me นะเว้ยมันเป็นหนังสยองขวัญที่ผมมองว่าโคตรอร่อย อร่อยมากมาก คือถ้าหลายๆปีก่อนของ A24 มี Hereditary Midsommar หรืออะไรอย่างเงี้ยปีเนี้ย ต้อง Talk to Me เลยเว้ย คือต้องอีกเรื่อง Talk to Me เนี่ยผมบอกเลยว่า มันไม่ได้มีความเป็น slow burn เท่ากับ Hereditary หรือ Midsommar มันไม่ได้มีความ slow burn ในระดับนั้นเว้ยแล้วเนื้อหามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เราเข้าใจยากที่แบบว่าเราต้องแบบอ่านสัญญาทำนั่นทำนี่หรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องมีอะไรพวกนั้นเลยเว้ยมันคือหนังผีที่เข้าใจง่ายๆมากๆแต่มันมีเรื่องราวที่สดใหม่และก็เอามาเล่าได้อร่อยนั่นแหละเนี่ยแหละคือ Talk to Me ด้วยความที่หนังอะมันขายไอเดียที่จัดจ้านมากๆมันจึงตามมาด้วยสิ่งหนึ่งนั่นก็คือมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความสมเหตุสมผลของเรื่องราวเว้ยเพราะว่าถ้าหนังที่มันมีไอเดียที่เป็นแบบเนี้ยแล้วมันไม่สามารถให้เราเข้าใจหนังเรื่องนั้นได้อะแม่งจะแย่มากแต่สำหรับ Talk to Me ทุกอย่างมันถูกเล่าหมดและก็เคลียร์มากๆเว้ยแถมเรายังรู้ด้วยเว้ยว่าไอ้มือเนี่ยมันมาจากไหนความจริงอะเราไม่ได้เห็นเป็นภาพอะไรแบบโดยตรงหรอกแต่มันจะมีแบบเป็นความเป็นการเล่าเรื่องราวที่มันมีความเป็นแบบเชิงโฟล์กลอเนาะเป็นแบบนิทานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันมาแล้วก็ทำไมไอ้มือนี่ถึงมาอยู่กับตัวละครนี้ได้มันก็มีเล่าให้มาตลอดเป็นลายทางอยู่แล้วแต่ว่าเราคงไม่ได้แบบไปรู้หรอกว่ามันมาจากต้นทางอันดับหนึ่งอะมายังไงตอนนี้มันอาจจะอยู่แบบเป็นมือที่50แล้วก็ได้ที่มาใช้อีตัวมือเนี่ยในการแสวงหาความบันเทิงคือผมเนี่ยแคร็ก อะไรได้บางอย่างจากหนังเรื่องนี้เว้ยนั่นก็คืออีมือเนี่ยผมมองว่าอีมือเนี่ยมันแทนในส่วนของยาเสพติดถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะตัวละครหลักของเราอ่ะตัวนางเอกอ่ะชื่ออะไรมีอาป่ะตัวมีอาพอได้ลองแล้วเนี่ยติดเลยอยากที่จะจับสัมผัสอีมือเนี่ยแล้วก็ให้วิญญาณเข้าร่างเพราะเขาบอกว่าตอนที่วิญญาณเข้าร่างเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับแบบลอยละล่องเหมือนกับว่าเราแบบเป็นเหมือนกับมีออร่าออกจากร่างอะไรประมาณนี้อันนี้คือความรู้สึกของตัวละครมีอาที่บอกว่าหลังจากที่ผีเข้ามาในร่างแล้วออกไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไง ทำไมผมถึงว่ามองว่าเป็นยาเสพติดเหรอในเมื่อมันแค่นั้นเอง คือต้องบอกว่าตัวละครมีอาเนี่ยมันมี background ตั้งแต่แรก background ตั้งแต่แบบเรายังไม่รู้อะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราจะได้รู้ชักช่วงแบบองก์2อะไรเงี้ยว่าความจริงแล้วเนี่ยมีอาเคยเป็นคนติดยามาก่อน บวกกับภาพที่หนังมันถ่ายทอดเราออกมาในช่วงที่แบบว่ามันเริ่มแบบ cutting ไวๆแล้วแบบให้เราเห็นแบบแต่ละคนเอามือมาใช้อะเอามือมาเล่นเอามือมาแบบ มันจะเป็นแบบไวๆเลยเว้ยแบบคนแรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็แหวบาครั้งคนที่สองจับปึ๊บปึ๊บบาครั้งคนที่สามจับปึ๊บปึ๊บบาครั้งคนที่สี่จับปึ๊บปึ๊บแหวบาครั้งผีเข้าคนที่หนึ่งมาจับใหม่เอออย่างเงี้ยคือมันเป็นฉากไวๆแล้วเราก็จะเห็นนะคนเอามือแบบมาเอ๊ะแบบเอามาแบบจับนมตัวเองเอามือมาแบบเล่นทำนู่นนี่เหมือนเป็นคนที่ไม่มีสติ ตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามันสื่อไปถึงยาเสพติดได้แบบชัดมากๆเนี่ยคือสิ่งที่ผม crack ได้จากหนังเรื่อง Talk to Me เว้ยเรามาพูดถึงความสยองขวัญของหนัง Talk to Me มากดีกว่า เราจะดูหนังสยองขวัญหรือหนังผีเนี่ย เราก็ต้องอยากดูซีนสยองขวัญจริงปะซึ่งอี Talk to Me เนี่ย ผมบอกเลยว่าตอนที่ดูนะ รอบตอนนั้นผมไปดูรอบสื่อมา โอ้โหทุกคนแม่งร้องแบบเอ้ยแบบไม่ได้ถึงขั้นกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเป็นเอ้ยมันจะมีหลายซีนที่แบบว่าแม่งมาแน่ๆแล้วแม่งเอาแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้มาเชิงใน jump scare เว้ยต้องบอกว่าสำหรับ Talk to Me เนี่ย jump scare ไม่ได้เยอะ jump scare ไม่ได้เยอะ แต่มันเล่นกับความสยองขวัญแบบลึกๆลงไปในก้นบึ้งของหัวใจเลยเว้ยมันทำให้เราระแวงกลัวแล้วแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะเพราะตัวละครแต่ละตัวมันจะไม่ปลอดภัยเลยเว้ยหลังจากที่มันได้ลองเล่นอีมือเวนเนี่ยจากนั้นเราก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยไปด้วย แล้วผีที่ออกมามันก็ออกมาแบบให้เราเห็นโต้งๆเลยไม่ได้แบบว่ามาซ่อนแล้วแบ๊ะอูแบ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันออกมาเราเห็นโต้งๆสร้างให้เรารู้สึกกลัวไปถึงไขกระดูก นี่ขอใช้แบบจากฮูเซลาไงกลัวถึงไขกระดูกให้เรากลัวไปถึงไขกระดูกเลยแล้วก็จากนั้นอ่ะมันก็จะค่อยกดดันให้เราอึดอัด อึดอัด อึดอัดมากขึ้นแล้วค่อย attack เราโอ้โห ตอนผมดูผมอยู่เงี้ย คือแบบ เหี้ยจะเอาตายให้ได้อะและทุกๆครั้งนะเว้ยที่มีตัวละครที่เป็นมนุษย์เนี่ยจับอีมือเนี่ยแล้วพอพูดคำว่า talk to me อ่ะเชื่อไหมว่าทุกอย่างแม่งเหนือการคาดเดามากคือเราจะไม่รู้เลยเว้ยว่ามันมีอะไรอยู่ตรงหน้าแล้วผีที่สิงเข้าไปอ่ะมันเป็นผีอะไรก็ไม่รู้เราจะคาดเดาอะไรไม่ได้เลยเว้ย แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าแม่งโคตรน่ากลัวมากเลยหลังจากที่ตัวละครหนึ่งเนี่ยที่เป็นน้อง เป็นเรียกว่าเด็กเป็นเด็กผู้ชายแล้วกันเพราะว่าเป็นเหมือนคนหนึ่งที่อายุยังไม่ถึงเพราะเขาจะเป็นคนที่โดนห้ามตลอดว่าไม่อยากให้เล่นไม่อยากให้ลองเห็นปะ มันดูจะสื่อถึงแบบพวกสารเสพติดมากๆเลยนะ ซึ่งไอ้น้องคนนี้สุดท้ายมันก็ได้ลองเว้ยแต่พอมันลองแล้วเนี่ย ความชิบหายทุกอย่างบังเกิด คือต้องบอกอย่างหนึ่งไว้ว่าเพราะ EMR ด้วยเพราะ EMR ด้วย ไอ้ห่าทุกอย่างแม่งพังหมดแล้วสิ่งที่น่ากลัวมันคือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กคนเนี้ยแม่งน่ากลัวแม่งแบบ มันทั้งน่ากลัวและหดหู่ในเวลาเดียวกันอะ แม่งโคตรเจ๋งอะ คือผมต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้หนังน่ากลัวไม่ใช่แค่ กิมมิคของหนังหรือว่าบรรยากาศหรือแสง การถ่ายของหนัง มันคือการแสดงด้วยเว้ยตัวละครแต่ละตัวที่ตอนที่อัญเชิญวิญญาณเข้ามาในร่างอะแล้วต้องกลายเป็นอีกคนนึงอะ โอ้โห ผมโคตรกลัวอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย เป็นคนที่ทำตัวแปลกๆอะ อารมณ์เหมือนที่แบบว่าเราดูใน Midsommar หรือแบบในพวกอะไรนะThe Visit อะ ผมไม่ชอบเลยคือแบบพอเราโดนผีเข้าปุ๊บเป็นตัวมีอาตัวแบบก็แบบหัวเราะแบบตอนแรกดูเป็นคนปกตินะแต่พอโดนผีเข้าปุ๊บแม่งกลายเป็นแบบ เอ้ยขนลุกคือ มันใส่สุดการแสดงแม่งสุดจัดเลยตอนโดนผีเข้าแล้วคือแบบไอ้แบบเนี้ยผมแม่งไม่ชอบเลยผมแม่งขนลุก คือทุกคนอาจจะแบบว่าเอ้ยมันดูตลกตลกอะไรใช่ไหม ทุกคนลองนั่งอยู่ในบ้านหรือแบบขึ้นรถเมล์ตอนกลางคืนดึกๆหรือแบบว่าเดินเข้ามาในซอยเปลี่ยวๆคนเดียว แล้วเจอคนแบบเดินสวนแล้วแบบหันมาหาเรามองแล้วก็ร้อง ถามจริงไหวกันเหรอ ผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเนี่ย Talk to Me อ่ะมันถ้าผมจะให้มันเป็นหนังสยองขวัญที่ผมมันชอบที่สุดในปี 2023 มันก็คงไม่แปลกเว้ยในเรื่องของบทก็ดี Big Idea ก็เจ๋งคือแบบแล้วประเด็นคือดำเนินเรื่องสนุกด้วยมันไม่ได้มีซีนไหนที่รู้สึกว่าเฮียแม่ง slow burn ยาวเลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบ slow burn นะ Hereditary เนี่ยคือหนังสยองขวัญที่ผมชอบที่สุดซึ่งแม่ง slow burn เยอะมากแต่ว่าผมก็ enjoy ผมชอบไขผมชอบเก็บเกี่ยวปริศนาที่มันทิ้งไว้ซึ่งเรื่องนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนั้นแต่ว่ามันทำให้ตัวละครแต่ละตัวมันดูไม่น่าไว้ใจเว้ยแล้วก็เราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแล้วมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนอะเรื่องนี้เราคาดเดาไม่ได้ในส่วนความสยองเนี่ยผมก็คิดว่ามันเอาอยู่แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าส่วนคนไทยเนี่ยจะชอบความสยองขวัญแบบนี้ไหม อันนี้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่สำหรับผมอะแม่งเอาผมแบบแทบจะหลังไม่ติดเบาะคือแบบต้องแบบ อยู่อย่างเงี้ย เอียงตัวอย่างเงี้ย มันเอาอยู่มากๆเว้ยแล้วการแสดงคือ perfect มากๆสำหรับ Talk to Me นะเอาจริงๆมันคือหนังสยองขวัญที่ผมแนะนำให้ไปดูมากๆเลยเว้ย A24 ไม่เคยทำให้ผิดหวังแล้วก็มันมีความแปลกใหม่ในเชิงของการเล่าเรื่องเนื้อเรื่องอยู่แล้วอันนี้ผมเชียร์สุดๆก็สำหรับ Talk to Me นะครับผมเลยให้ไปที่9 เต็ม 10ครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับอย่าเพิ่งปิดครับฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหนังครอบจักรวาลด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางอื่นๆด้วย Facebook Instagram X TikTok ฝากตามหมดเลย ฝากตามหมดเลยนะ ฝากด้วยครับ เพราะว่าเราก็มีคอนเทนต์เรื่อยๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะไงก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ก็ผมไม่มั่นใจเว้ยว่าในอนาคตเนี่ยอีกประมาณไม่กี่เดือนนะ อีก 4 เดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มันจะมีหนังสยองขวัญที่ทำให้ผมแบบกลัวขนาดนี้อีกไหม ไม่มั่นใจ เพราะว่าจริงๆมันมีอีกนะ หนังสยองขวัญที่ผมว่าแม่งโคตรเฟี้ยวอะแบบธี่หยดหรือแบบ ของแขกหรือจะเป็นแบบ It Lives Inside อะผมว่าสามเนี้ย น่าสนใจมากๆในเชิงของความสยองขวัญ ก็ไปแล้วฮะ คลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยบาย
Run. I'm not gonna stop.
What was it?
Run. What? I don't know. Run. Run. Run.